ป้าเขาบอกแล้วนะว่ามันสลับกันมา เก้นมันมาแต่เช้ามืด ไอ้เกอร์มันมาสายๆเอาไปโน่นไปพี่เกอร์เข้ามานู่นแล้ว มันสลับกันมาค่ะใครถามหาชิคเก้นไม่เจอแต่เนาะมันสลับกันมาเนาะมันก็ แล้วแต่อารมณ์มันอะอ่าเก้นมันมาเช้าอันนี้มารอบสาย เอาสิเอาสิไปหาพี่เขายัง เอาไปสิ
มันไม่มาพร้อมกัน
เออ
อ๋ออะไรมันอยู่ในปาก
<laughs> สาลี่อยู่ในปากอ่ะให้พี่เขาหาพี่เขาก่อนเอาไปทักทายพี่เขาก่อน ทักทายพี่เขายังเอา ทักทายแล้วเหรอ อ่ะไปทักทายใหม่ไปทักทายพี่เกอร์ใหม่ พี่เกอร์กินข้าวหรือยัง พี่เกอร์กินข้าวหรือยังคะ
เลยมาแต่เช้าได้กินข้าว
เออได้กินข้าวเอาอะไรติดฟันติดฟันโอ้ยรีบเคี้ยว อ่ะ เอาไปเลยให้พี่เกอร์กินข้าวก่อนหนูกินแล้ว เออไม่ต้องเต็มชามหรอกอย่าไม่หมด อ่ะมาอ่ะไปเร็วแล้วไม่มีอะไรรองให้หน่อย ยืนกินแบบกับพื้นเสียสุขลักษณะ โอ้โหเป็นไง มันไม่กินหรอกป้าเอามาวางตรงนี้นี่ป้าเนี่ยที่กินข้าวนี่ เอา ไปลูกกินข้าวเออ อ่ะเนี่ยไม่มีผงไก่อีก สามศูนย์มีไหม เอาก็กินไปก็กินไป สามศูนย์มีไหมคะ ปลาเขาทำไมไม่กินน่ะข้าวปลาเขาต้องเก็บแล้วน่ะ ฮะ ฮะเนี่ยหนูไม่กินน่ะปลาเขาก็ไม่ให้แล้วเขาเก็บแล้ว ไม่ได้มาไม่ได้หิวหรอกไม่ได้หิวข้าวมาตากลม พาเพลินบอกโหเอ้ย พาเพลินอดเลยแล้วให้พาเพลินได้ไหม ต้องปล่อยเชือกลูกไหม เมื่อกี้ที่ไม่ผูกเชือกเพราะว่าอย่าลูก สวบกันป้าขยับเข้ามาใกล้ๆลูกหน่อย
มันอยู่แต่แบบนี้ก็สไตล์เขาไง ไอ้ทีเนี้ยแลบลิ้นดูแลบลิ้นน้ำลายหยด
เออ ไม่ได้อยากกินหนมอยากไอ้ไม่อยากกินข้าวอยากกินหนมป้ากับแม่ไม่รู้ใจ นั่นไง ไอตัวแสบจะหมดหรือยังน่ะ จะหมดยัง
ช้าๆ คอย นะ อืมถือว่าเยอะแล้วนะ
เออหนูกินเยอะ
โอ๊ตนะโอ๊ตนะ
หนูเยอะนะเพราะหนูกินไก่อบกับแม่มาข้างบนด้วย ดู ไม่ได้มากินข้าวมากินขนมดู
เดียวพอ
อ่ะ
เปลือง
เอออ่ะตามพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะแม่ก็จะกินกาแฟตามอัธยาศัยมั่ง ติดแขวหรือเปล่าต้องอะไรให้ข้าวกินก็ไม่กินมานั่งยิ้มหวาน เออข้าวไม่กินแล้วมานั่งน้ำลายยืดกับขนมปังแม่นี่นะตลกละเก้อ เออ ฮะ ดูดิ ทั้งคู่เลยพาเพลินนะพอเข้าใจเพราะว่ามันกินแอปเปิลไอสาลี่
เออก็กินตลอด
อ่ะแต่ว่าเกอร์เนี่ย เนี่ยเฮ้ย เนี่ยเนี่ย เอ้ยพาเพลินอย่าแย่งพี่เขาเดี๋ยวก็จมูกแหว่ง เนี่ย เนี่ยถุยออกกินไม่เป็นน่ะแล้วก็มานั่งมองน้ำลายยืดเออ เมื่อกี้ป้าก็ให้ไก่ไปแล้วนี่ อ๋อเข้าใจผิดเข้าใจผิดอ๋อแม่ขอโทษเขามานั่งตากพัดลมป้าเขาหันหน้าไปมองพัดลม แม่ได้เลิกบ่นเขาใช่ไหม อ่าอ่าเขาตากพัดลมแม่ไม่ว่าแล้วแม่ไม่ว่างั้นแม่กินกาแฟต่อนะ เริ่มง่วงเหรอเริ่มง่วงเหรอ พัดลมมันเย็นใช่ไหมอ่ะรถใครมา สงสัยแม่โหต้องไปกินในห้องในบ้านแล้วค่ะ นั่งสะกดจิตกันไม่ไปไหนทั้งคู่เลย ฮะไอเกอร์มันไม่ได้เอาขนมเรามันนั่งถึงพัดลมแต่ลูกแม่โอเองเนี่ยเนี่ย พาเพลินเนี่ย ฮะ ไปเล่นกับพี่เกอร์ไปไปเล่นกับพี่เกอร์ไป แม่แม่มือไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะ ไม่เอาแล้วป้าป้าไปเล่นกับพี่เกอร์เนาะน้องเกอร์น้องก็พาน้องไปเล่นได้ไหมแม่ไปกินกาแฟอย่างมีความสุขอ่ะ เกอร์บอกไม่สนหรอก ผมขอตากพัดลม ตลาดวายแล้วพี่เองเขาก็กลับไปแล้วแล้วทำยังไง เออ
โอ
โอ้้ไม่มีให้ผมกินเลย
โอ้
โอ้
เหรอ
เอาให้เขากินหน่อยโอ้ยให้เขากินหน่อยเขากินหน่อย โอ้อาปาไปกินกับป้าเร็ว <laughs> โอ้ยขนปิวมากอาศัยนี้ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน หนูมามีโวยด้วยนะโอ้ดูนี่หน้าดำไม่เคยเปลี่ยนแปลง โอ้โห เอาเอาแซลมอนให้เขาด้วยกินมั้ยมากินแซลมอนไหม เดี๋ยวจะหมดแล้วใช่ไหมจะได้สั่งให้ใหม่ขนมพี่การ์เด้นนี่มันดีจริงๆเออขนม
อะไรดี ไอ้นี้กินพวกนี้กินยากนะยังกินเลย
เออขนมพี่การ์เด้นเนี่ยเลิศ อ่ะกินแซลมอนมันก็กินแต่ไอเกอร์ชอบแซลมอนมาก
เรื่องของเขาด้วย
เออเอ้าเหมือนมัน
กินเยอะ
ไหนอะ อ๋อชอบไก่กว่าเป็น chicken ก็ต้องกิน chicken นะเหรอ อ่ะกินไปแม่ไปกินข้าวก่อน โหเทไปอีกรอบนึงจะถ่ายไม่ทันเกลี้ยงชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวสั่งให้ใหม่นะไอ้หน้าเทา เกลี้ยงค่ะเลียเกลี้ยงเลย โอ้โหอากินนะไอ้แม่ใส่น้ำให้ เราใส่ให้อีกยังไม่ทันได้ให้สวัสดีเลย อ่า อันนี้ของพี่เจียวก็กินนะ ไม่ใช่ไม่กิน อ๋อ มันชอบกินไก่เว้ยเฮ้ย ไอหมาตัวนี้ เกลี้ยงเลย